ยินดีต้อนรับสู่ Toyota Update วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Toyota Motorhome รุ่นปี 2026 ที่มาพร้อมกับความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายสำหรับการเดินทางที่ไม่รู้จบ Toyota Motorhome 2026 ได้รับการออกแบบมาเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวด้วยรถบ้านอย่างแท้จริง ด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่งแต่ประหยัดน้ำมัน และการผสมผสานระหว่างสมรรถนะของโตโยต้ากับความครบครันแบบบ้านหลังหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะสั้นหรือผจญภัยข้ามประเทศ รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกความต้องการ เริ่มจากภายนอกดีไซน์ใหม่ล้ำสมัยเน้นความแอโรไดนามิกลดแรงต้านลมเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่พร้อมไฟหน้าเลดทันสมัยกระจกบังลมหน้าขนาดใหญ่และกระจังหน้าดีไซน์โดดเด่นกระจกข้างขนาดใหญ่พร้อมกล้องรอบคันทำให้การถอยและเลี้ยวปลอดภัยมากขึ้น อีกทั้งยังมีช่องเก็บสัมภาระภายนอกมากมายสำหรับอุปกรณ์และของใช้กลางแจ้ง เมื่อเข้ามาภายในคุณจะรู้สึกราวกับอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรู ตัวห้องโดยสารของ Toyota Motorhome 2026 กว้างขวางประกอบด้วยโซนนั่งเล่นปรับเปลี่ยนได้ ห้องครัวขนาดเล็กที่ครบครันด้วยเตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ และตู้เย็นรวมถึงโต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถแปลงเป็นเตียงนอนได้ เฟอร์นิเจอร์ทำจากวัสดุรักโลก และพื้นผิวที่ทำความสะอาดง่าย เหมาะสำหรับการเดินทางไกล ห้องนอนมาพร้อมเตียง queen size มีที่เก็บของใต้เตียงช่องชาร์จ USB ไฟแบบ ambient และม่านทึบแสงเพื่อความเป็นส่วนตัวสูงสุด ส่วนห้องน้ำมีฝักบัวขนาดยืนอาบได้ส้วมแบบชักโครกและระบบประหยัดน้ำอัจฉริยะ ด้านเทคโนโลยีรถรุ่นนี้ติดตั้งจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางผ่านดาวเทียมและระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติบนหลังคายังมีแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ตลอดการเดินทาง ขุมพลังของรุ่นนี้คือเครื่องยนต์ไฮบริดที่ให้ทั้งประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและแรงขับที่ดี ไม่ว่าจะขึ้นเขาหรือลงทางลาดก็ขับได้อย่างนุ่มนวล มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่น Cruise Control แบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทำให้ทุกการเดินทางปลอดภัยและสบายยิ่งขึ้น สรุปแล้ว Toyota Motorhome 2026 ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่คือ บ้านเคลื่อนที่ ที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบายเทคโนโลยีอัจฉริยะและพลังงานสะอาดเหมาะสำหรับผู้ที่ฝันอยากเดินทางอย่างอิสระในทุกเส้นทาง ขอบคุณที่ติดตามชม Toyota Update หากคุณกำลังมองหารถสำหรับการเดินทางในฝัน Toyota Motorhome 2026 อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ